สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอกมิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชม ไปเดินเที่ยวที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับ เป็นเซ็นทรัลแห่งที่2ในจังหวัดนครปฐมนะครับ เขาบอกว่าใหญ่กว่าเซ็นทรัลศาลายาเกือบ 2 เท่านะครับ อยู่ในพื้นที่ 100 ไร่นะครับ จะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมตามมาดูด้วยกันนะครับ เชิญครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเซ็นทรัลนครปฐมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่จอดรถก่อนนะครับ พอเราเข้ามาแล้วก็มองแล้วก็ใหญ่จริงครับ แล้วประตูทางเข้าก็ทำเหมือนพระปฐมเจดีย์นะครับทำเป็นรูประฆังคว่ำนะครับ ส่วนด้านข้างก็ทำเป็นประตูเชื่อมกับสวนสาธารณะนะครับ สำหรับโซนตรงนี้ก็ใช้เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่นะครับ ในการก่อสร้างเป็นสวนให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเดินเที่ยวแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะครับ ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ทำเป็นสะพานเชื่อมกับตัวอาคารสามารถเดินเข้าห้างได้นะครับ สำหรับโซนสวนสาธารณะนะครับ ก็น้องๆหนูๆนี่ชอบมากนะครับ เพราะว่ามีรูปปั้นของสัตว์ต่างๆ ให้เด็กได้ดู และก็ได้ขึ้นนั่งนะครับ ในพื้นที่ 100 ไร่นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าสร้างเป็นศูนย์การค้าอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีทั้งบ้านคอนโด แล้วก็สวนสาธารณะนะครับ ใน 100 ไร่นะครับ มูลค่าในการก่อสร้างก็ใช้งบประมาณไปประมาณ 8,200 ล้านบาทนะครับ พื้นที่ที่ใช้ในการก่อสร้างตัวอาคารศูนย์การค้าจริงๆ ก็ใช้ไป 69,000 ตารางเมตรเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นก่อสร้างคอนโดมิเนียมก็อีก 200 ห้องนะครับ แล้วก็หมู่บ้านจัดสรร แล้วก็สวนสาธารณะนะครับ ก็ใช้พื้นที่ไป 4 ไร่นะครับ สำหรับในสวนสาธารณะนี้นะครับ ยามเย็นๆก็สามารถมาเดินออกกำลังกายได้นะครับ ช่วงเย็นๆ พอเรามายืนอยู่บนสะพานนะครับ แล้วก็มองย้อนไปที่ตัวอาคารศูนย์การค้านะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปเดินบนสะพานเชื่อมตัวอาคารศูนย์การค้านะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในตัวอาคารนะครับ พอเราเดินมาอยู่บนสะพานเชื่อมตัวอาคารนี้นะครับแล้วก็มองไปข้างล่างนะครับสวยงามมากครับ บรรยากาศดี พอเราเดินมาถึงช่วงกลางสะพานนะครับยิ่งมองลงไปก็ยิ่งสวยครับ จากที่เราเดินขึ้นสะพานเชื่อมตัวอาคารเข้ามาที่ศูนย์การค้านะครับเราก็จะขึ้นมาถึงชั้น2นะครับ ส่วนบันไดด้านข้างทางเข้าศูนย์การค้านะครับก็จะเชื่อมกับลานจอดรถอยู่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้านะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมแล้วนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศภายในตัวอาคารนะครับว่าเขาจัดบูธสินค้าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ภายในมีจัดบูธอะไรพิเศษไหมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปดูด้วยกันนะครับเชิญครับ โซนชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีจัดบูธสินค้าทั่วไปนะครับก็จะมีขายเสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีโซนขายอาหารด้วยนะครับ พอเราเดินเข้ามาอยู่ในศูนย์การค้านะครับ มองแล้วก็ถือว่าใหญ่ครับ ก็น่าจะใหญ่กว่าเซ็นทรัลศาลายาอยู่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเดินชมบรรยากาศแล้วก็ทานไปด้วยก็จะพาท่านผู้ชมไปดูโซนอาหารแบบใส่ถุงนะครับกินไปแล้วก็เดินชมบรรยากาศไปด้วยครับ เดินไปเดินมาก็มาเจอร้าน เจ้าชายหมูกรอบนะครับ ก็เปิดบูธที่เซ็นทรัลนครปฐมด้วยนะครับ อยู่บริเวณโซนอาหารนี่นะครับ ก็จะมีเวทีดนตรีนะครับ มีนักร้องร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
Some people just feel that physical things define.
บริเวณโซนอาหารนี่ก็มีหลายร้านนะครับ ก็ ถือว่า บูธใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันนะครับ สำหรับชั้น 2 ก็เป็นร้านขายสินค้าทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นบนชั้น 3 เลยครับ ก็จะมีสวนหย่อมอยู่กลางศูนย์การค้านะครับ เขาบอกว่าจัดได้สวยงามมากครับ บรรยากาศดี ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 3 แล้วครับ ก็จัดบรรยากาศดีครับ มีสวนหย่อมแล้วก็มีร้านอาหารอยู่รอบๆนะครับ อ้าว แถมยังมีน้ำพุด้วยนะครับ บนชั้น 3 นี้ก็ถือว่าทางศูนย์การค้าเขาก็จัดได้ดีนะครับ ให้บรรยากาศผ่อนคลายได้นะครับ แล้วก็พาครอบครัวมานั่งทานอาหาร แล้วก็ชมบรรยากาศสวนหย่อมไปด้วยนะครับ หลังจากนั่งผ่อนคลายที่สวนหย่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินกันต่อครับ หลังจากเดินกันได้สักพักนะครับ ตอนนี้ท้องก็เริ่มหิวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทานชาบูชิกันนะครับ หลังจากพากันอิ่มท้องนะครับ เราก็มาเดินกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็คงพาท่านผู้ชมเดินชมไม่ทั่วนะครับ เพราะว่าห้างมันก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะเดินลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อจะเดินทางกลับแล้วครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ก็คงไม่พลาดบริเวณโซนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งกระเป๋าทั้งรองเท้านะครับ พอเดินมาถึงโซนกระเป๋ารองเท้าเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมคุณผู้หญิงถึงชอบมาเดินตรงโซนกระเป๋ากับรองเท้าจัง เพราะว่าป้ายมันเขียนว่าลดราคา 40-50% นี่เอง อยู่โซนรองเท้ากระเป๋านี้อยู่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวอันตรายครับ เราลงไปข้างล่างดีกว่าครับ ต่อไปจะพาท่านผู้ชมเดินไปทางโซนอาหารที่อยู่ติดกับสวนสาธารณะนะครับ โซนนี้ก็จะมีป้ายปฐมสโมสรนะครับ ก่อนที่จะออกไปทางประตูสวนสาธารณะนะครับ บริเวณทางออกก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะครับ มีหลายร้านเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายไข่ที่เป็นสีๆนะครับ ไข่ลวกครับ ก็มีลูกค้านั่งทานกันเยอะเหมือนกันนะครับ คงจะอร่อยครับ พอเราเดินผ่านร้านขายอาหารต่างๆนะครับ ก็จะเดินออกไปประตูทางสวนสาธารณะนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มากับครอบครัวนะครับ ก็สามารถซื้ออาหารจากตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับ ก็มาหามุมนั่งทานกันแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆแล้วก็ลมเย็นๆนั่งทานกันไปนะครับ หลังจากพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาจะเดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาเดินออกทางด้านข้างของศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ ที่เชื่อมกับลานจอดรถด้านหน้าของศูนย์การค้านะครับ เพื่อไปขึ้นรถที่เราจอดไว้ด้านข้างนะครับ เพื่อเดินทางกลับนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเอกมิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ เพิ่งเปิดใหม่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ท่านผู้ชมว่าเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมไหมครับ แล้วก็บรรยากาศดีน่ามาเดินเที่ยวกันไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ